ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้า เพิ่มความเป็นประโยชน์ของฟอสฟอรัสในดินกรดดินเปรี้ยว จุลินทรีย์เพิ่มความเป็นประโยชน์ของฟอสฟอรัสในดิน เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการละลายฟอสฟอรัส โดยเปลี่ยนรูปจากสารประกอบอนินทรีย์ฟอสเฟตที่ไม่ละลายน้ำ หรือที่พืชใช้ประโยชน์ไม่ได้ ให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ได้แก่ แบคทีเรีย เชื้อรา และแอคติโนไมซิส จุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้า เป็นจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการละลายฟอสฟอรัส ที่ถูกตรึงในดินกรด ดินเปรี้ยว ให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ คือ แบคทีเรียโบคโฮโดเรีย ฟอสฟอรัสในดินมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบ คือ หนึ่ง อนินทรีย์ฟอสฟอรัส สอง อินทรีย์ฟอสฟอรัส กระบวนการละลายฟอสฟอรัสในดินโดยจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้า ดินที่มีสภาพความเป็นกรด ฟอสฟอรัสจะทำปฏิกิริยากับเหล็กและอลูมิเนียม เกิดการตกตะกอนของฟอสฟอรัสในรูปที่พืชไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เมื่อเราเติมจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้าลงไป จุลินทรีย์ในซุปเปอร์พอดอเก้าจะผลิตกรดอินทรีย์หรือกรดอนินทรีย์ รวมตัวกับฟอสฟอรัสในดิน ทำปฏิกิริยาคีเลชั่น ซึ่งจะได้สารประกอบคีเลต และปลดปล่อยฟอสฟอรัสออกมาในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ วัสดุสำหรับการขยายเชื้อ ปุ๋ยหมัก สามร้อย กิโลกรัม รำข้าวละเอียด สาม กิโลกรัม น้ำ ยี่สิบ ลิตร และจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้า หนึ่งซอง ขั้นตอนการขยายเชื้อ ผสมปุ๋ยหมักกับรำข้าวละเอียดให้เข้ากัน ละลายจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้าในน้ำ คนประมาณ ห้า นาที นำจุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้าที่ละลายในน้ำเทลงในส่วนผสมของปุ๋ยหมักและรำข้าว ผสมวัสดุให้เข้ากัน และปรับความชื้นด้วยน้ำให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งกองปุ๋ยในที่ร่ม โดยกองปุ๋ยให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร คลุมวัสดุเพื่อรักษาความชื้นให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขยายเชื้อเป็นเวลา สี่ วัน แล้วนำไปใช้ในอัตราที่แนะนำ ข้อควรระวัง ถ้าผลิตแล้วพยายามใช้ให้หมดกองนะคะ เพราะจุลินทรีย์จะมีประสิทธิภาพลดลง ประโยชน์และอัตราการใช้จุลินทรีย์ซุปเปอร์พอดอเก้า ข้าว พืชไร่ พืชผัก ไม้ดอกและไม้ประดับ ใช้ในอัตรา หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ หว่านให้ทั่วแปลง หรือใส่ระหว่างแถวก่อนปลูกพืช ไม้ผล ไม้ยืนต้น ใส่ในอัตรา สาม กิโลกรัมต่อต้น แบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงแรก ช่วงเตรียมหลุมปลูก ใส่รองก้นหลุมก่อนปลูกพืช และในช่วงที่สอง ช่วงต้นพืชเจริญแล้ว ให้ใส่บริเวณรอบทรงพุ่ม